ไหวไหม เข้าที่ต้อง แมคโครใครทุกคันทุกคันก็ต้องลงนะผมไม่ลงแล้วผมขึ้นเลย จะลองความแรงกล้อง รถเทรลเลอร์ผมว่ามันจะขึ้นไหวไหม ใครๆก็ต้องลงเดินนะอีเข้าลุงเนี่ย จะลองดู สบายสบายครับเครื่องมันแรงเครื่องมันใหญ่ เครื่องมัน300กว่า ใครๆก็ต้องลงเดินนะอีตรงนี้เข้าลุงเนี่ยเข้าลุงเนี่ยมันสูง สูงไหม ขึ้นสบายสบาย หนึ่งเกียร์หนึ่ง สูงไหม สูง สวย ใครๆก็ต้องลงเดิน โอ้สบายสบาย โอเคครับ ถ้าขึ้นแคบจะค่อยนั้นใหม่